สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลงมาไถรอบที่2เนาะครับ ก็ไถไปได้น้อยหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก้อนขี้ไถมันใหญ่นะครับบัดทีนี้รถมันโดด ตีนตะขาบมันนั่นตกสูงตกต่ำแล้วมันโดดคักโพดบัดนี้ก็เลยเอาคาดมาแล่นซะก่อน ขี้ไถก้อนใหญ่โพดแต่ไถกบเฟียงไว้นะครับมันก้อนใหญ่โพดอันนี้ หลังจากที่เราคาดแล้วมันเรียบแล้วไถดีอยู่เนาะครับเนาะไถดีเพราะว่า ทดลองแล้ว คันผู้ใดมีปัญหาที่ว่าขี้ไถมันก้อนใหญ่ๆจั่งซี้ก็ แก้ไขด้วยวิธีนี้ก็ได้ครับเอาคาดแล่นซะก่อนเอาคาดแล่นมันเรียบลงมาจักหน่อยแล้วบัดนี้เราจั่งค่อยไถ แดดแรงคักครับมื้อนี้แต่ว่า ก็ไคอยู่มีร่ม มานำอยู่แล้วก็ได้เบาะมานำมื้อนี้ครบชุด ตัวที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็นตัวโฉมเก่าเนาะครับมันก็ยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนเพราะว่า ผมจั่งสิเฮ็ดโฉมใหม่ใส่หางนกเนาะครับหางนกที่ซื้อมาใหม่จั่งสิเฮ็ดโฉมใหม่ใส่แต่ว่าตัวนี้ใช้อันนี้ไปก่อน บ่ทันได้เฮ็ดใส่ก็เลยเอาคันเก่านี่มาไถก่อน เบาะอันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada เนาะครับรวมส่งก็เกือบ400อันนี้ดีอยู่ครับนิ่มดีอยู่ผ่านอยู่ สำหรับร่มนี่ผมก็สั่งมาจาก Lazada คือกันแต่ของผมมันเป็นบักใหญ่เลยนะครับร่มบักใหญ่เที่ยแรกว่าใหญ่โพดบัดเอามาใช้แล้วดีอยู่ครับใหญ่ใหญ่ไว้ล่ะดีที่สุดเพราะว่ามันร่มดีแต่ว่าขามันอ่อนเนาะครับ ขาอ่อนนี่บ่ดีคือเอวอ่อน บัดนี้ผมก็เลยมาเสริมให้มันแข็งผมก็ใช้เหล็กตันยัดในบัดนี้ก็แข็งแรงแล้วล่ะทางเทิงก็ซ่อมก็มัดเรียบร้อยอันนี้แข็งแรงแล้วก็ใช้ดีอยู่ครับ คันผู้ใดเฮ็ดบ่แข็งแรงมันสิหักนะครับเพราะว่ายอกไปยอกมาซั่วเราสิไถแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมซ่อมเรียบร้อยผ่านเนาะครับเทิงเบาะเทิงร่มผ่าน
แดดฮ้อนแฮงคักพี่น้อง อันนี้ ลงมาไถรอบสอง ดินอันนี้คาดก้อนเนาะครับมันเป็นโคโลเคเลมันบ่เป็นโคโลเคเลดอกมันเป็น ก้อนคูโลคีรีพุ่นละ มันขี้ไถที่ไถไว้ตั้งแต่ตอนไถโกเฟียงแล้วบัดนี้ผานมันใหญ่มันก็เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับบัดที่นี้ ขันแลนมันก็โดดไปคือกบนี่ บัดนี้เลยเอาคาดแลนก้อนแหตาคาดแลนบัดที่นี้ อู้แล้วไถไงไงหอมๆๆอยู่ไกล บัดนี้ก็เป็นไถดีอยู่เพราะว่าคาดแล้ว นี่แดดแห้งคักมือนี่ถ้าแม่นไถได้นี่หญ้าคือตายดีคัก เนี่ยพี่น้องอันนี้คือไถกบเฟียงไว้แล้ว ของผมนี่คันแม่นผมบ่ไถกบเฟียงนี่มันนี่เป็นแบบทางนี่ หญ้าไว้ที่นาตึ๊บแบบนี้แหละตะกี้แต่พอท่านไถกบเฟียงนี่เป็นแบบนี้ เพราะถ้าผมไถกบเฟียงมาที่นี่หญ้าไว้มันดับแล้วบัดนี้มันเหลือแต่หญ้าหมู่อ่อนๆห่างๆดอก บ่ถือว่ารุนแรง
ดินแห้งคักพี่น้องสังเกตเบิ่งจากการไงโลด แต่ว่าก็ไถได้มันสิไงอยู่จั่งซี้ล่ะครับไงอยู่จั่งซี้เบิดมื้อเลยมื้อนี้ไถ แต่ว่าก็ไถได้เพราะว่าดินมันหลมมาจากที่เราไถกบเฟียงแล้วนะครับฝนบ่ตกโดนแล้วมันเลยแห้งคัก
ทางคนไงโพด แดดออกแล้ว ไงครับพี่น้อง ดินมันแห้ง ย่างไปไกลบ่ได้มันไงครับ
ข้อเสียของการไถดินแห้งเนาะครับ ถ้ารถเราบ่ดีหรือเครื่องเราบ่ดีปานใดนี่ มันสิไถยากเพราะว่าตีนตะขาบมันสิฟรีนะครับ เพราะว่าดินมันแห้งแล้วมันเหยียบลงไปแล้วมันบ่แน่นมันสิฟรี มันสิเฮ็ดให้รถดันยากจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าคันรถเราดีก็ไถได้อยู่ครับ คันสิไถดีไถง่ายนี่ให้เป็นดินซุ่มเนาะครับ ดินซุ่มหรือว่ามีน้ำไปเลยแบบนั้นสิไถง่าย ไถง่ายกว่าแบบแห้งครับ
ถ้ามันเข้าโพดก็ยกซอยได้ เรายกเพราะว่าตัวคออ่อนมันยกขึ้นยกลงได้อยู่แล้ว เข้าโพดก็ยกขึ้นคันบ่เข้าก็โคมลง ไถแล้วแล้วแจบดีอยู่พี่น้อง หญ้าก็สิตายดีครับคันแม่นแดดอีกจักอาทิตย์หนึงนี่เสร็จหมาละหญ้ามื้อนี้ ให้พุ่นแล้วแล้ว เหลือนี่ให้นี่ให้สุดท้ายเหลืออีกได้เครื่องหนึงแล้วล่ะ ไถอีกจักคราวหนึงก็สิแล้วแล้ว